แน่ที่หรือเพื่อนฉันมันตั้งน้อยรักค่อยๆกว่าเขาไม่ไหม หายหน้าไปเป็นเดือนไม่เหมือนแรกตอนเจอ มันแสนเศร้า แสนเศร้ามองเอาหลอดหน้าต่างคือเขามาอยู่ข้างสำนีกับสัมบัติ มันส่วนเกินก็คน ไม่มีความหมายเหมือนต้องคนมาใจทำให้เราหลงไหลกายใจถวายให้ฟรีก็มีหนึ่งแล้วเสียครอก็เลยไปเราให้รอนอนงอทั่วหน้าต่าง หอมรองดมหอมกันชื่นชีวีมันแล้วมันเราไม่มีแม้เงาว่าเขาจะมา ให้ เศร้า หัวใจอยู่อย่างไร ปัญญา คนที่มีภรรยาเวลาตาดังกับงอ ส่วนการอ้างว่างกอดหมอนข้างนอนน้ำตาลง ร้องไห้ใต้กอดน้องมันชื่นชา ข้านั้นรอ คงหาดาว หารังตั้งไหนกะบางเบาบ่มีเขายอมเย้าเพื่อที่จะสัมผัส คิดว่าบ่มีนอนเสียงหูมันเสียประตูเคยดังกะบอกเลยนะ
ส่งต่อที่น้องอาพิชิตชัย
เมื่อใจรักเป็น เธอเข้าสู่วิวาห์ก็เคยพบนางทั้งเช้าทั้งเย็น บัดนี้ไม่มีให้เห็นเธอเลือกเป็นแต่คนมีเงิน ที่เดินก้มน้ำตาหมดหนทางน้องนางเจ้าเมื่อให้พี่แค่เพียงน้ำตาไม่ตั้งลาแม่กาบันเทิงถึงพี่เป็นคนต่ำเกินไม่มีเงินน้องหรือกลับไป ใจของอายของอายฟังสลายเหมือนงาเหลือจะคนนั้นที่ฟ้าพระเจ้าสาคำไอชอบทำเจ้านางเงินตาบ้านอ่อนแน่นอนว่าจะนอนลานางอย่าไปมามันแต่งของเขาแต่ว่าเขายังคิดทบทวนยังใจ ห่างใจลืมเขาเสียเขาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วไงเราควรไว้พอให้เขาเก็บความเศร้าเอาไว้ภายใน ถึงมาก็อาจจะตายที่ต้องแพ้พ่ายด้วยความรุนแรง แม้เธอจะ มีเข้ามาสงสาร ช่วยมาประหารที่ตายดีกว่าโดนแย่ง จะเอาปืนยิง หรือเอามีดมาทิ่มแทง เมื่อน้องมีใจเปลี่ยนแปลงสุขจะแก้มแดงขอจงสนใจ และน้ำใจมาแต่ใจจากพี่ก็มันมีหัวแบ่งนั่นเจ้าแหลน้ำเปรียบนังน้ำไหลบ่ขึ้นละบ่มีทางหวนมาดังคือข้าวเก็บสมศรีนอนเขาจะลองงั้นแต่งไอ้มันเฮ็ดอ่อนดาเป็นป่าหวนหวนเสียงจนจนเขาหวนควันแทบเป็นลมพัดควัน เปรียบดังควัน ลงใจอาย
ขอบคุณทีมงานระเบียบวัฒนศิลป์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่ปามี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ปามี่เพชรบ้านแพงนะคะขอบคุณพี่เอิร์ธเพชรบ้านแพงขอบคุณน้องพีทและพี่วัฒนศิลป์นะคะ
คือมีกรรมทำไว้ พญาใหญ่พอบุญเฮือง เป็นพญาของเมืองอยู่เปียงเดือจานพี่ มีลูกโตดำปีพอปันตามาเอาอัง ผู้เป็นแมงมาสัง หาแต่ทางไรเท่าให้หนีบ้านดอกทางวัง กาดำเอ้ยในใจพอนี่ตั้ง น้อนี่ตั้งอยากเลี้ยงเบิ่งอยู่เด้อคำเอ้ยแม่นผิวปานกาดำพอบ่สนคำคนเบาพอบ่สน คำคน เบา ขอลูกน้ำเทศไทยผู้เป็นใหญ่ประทานมา แต่ผิวดำปานกาเกิดมามีปมด้อย เฮ็ดให้นางละน้อยบ่เข้าใจสั่งลูกอ่อน หาแต่ทางในละเทศพาไปไกลบ้านดอกหางว่างสนดอกพี่น้องเอ้ยตกมาเมื่อนี้ผู้ขาได้อุกใจเสียเหลือเกิน เท่าลาน้อยเอ้ย แม่ลาน้อย
เขาเอิญ
เอาลาน้อย เอาของน้อยเฮ้ย
พี่บุญเฮือง
อีกแล้ว
เป็นอย่างเครื่องนอกแบบนี้ไหมครับเศรษฐี
โอ้โห นะ เอาลาน้อยเจ้าน่ะที่เอาบักดำมันออกจากบ้านจากเมืองอีหลีบ่เจ้าบ่รู้ตนสาดมันบ่จะในกระลูกเฮาได้เฒ่าด้วยเนี่ย
แม่ละพอ
พี่บุญเฮืองบ่ต้องบอกเจ้ามันอ่อนในใจลาย
นั่นบอกแล้ว
ทำหมอหัวทำน้อยเรื่องจริงเอามาสิ
ฮะ
ปากกาดำตัวนี้สิว่าเมืองไอ้ตกต่ำว่าชาติชีทั่วกำสิเดือดร้อนลงทุกคนดอกเสด็จพี่
จะไปเสือกกับผู้ใดมาด้วยเนี่ยเฒ่าหลานน้อยฮะ
แม่ละพอ
ปากกาดำมันเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง
ว่าไป
อาจจะเกิดอาเพศเหตุร้าย ฝนตกน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวกันนะเสด็จพี่
ฟันนั่นเลยเจ้าไปเสือกกับผู้ใดมา
เสียงแม่จะบอกจังสันละอาย
เอาโหนหลวงนี่เสด็จพี่
โหนหลวงโหนยังของเจ้าด้วยโหนอยู่ใส
แม่ละพอ
เอานี่เด้
ใสโหน
นี่นะโหน
เนี่ย โหนนั้นมันหนาก็เห็นเสือคือแท้
เออเอาไปขวนเพียง
เฮ้ย โหนยังมั้งฮะ
นี่ละโหนตี
ฮะ
ฮะ
โหนตี
ไม่หยัง
โอ้
ไม่หยัง
หมูล้วนตุน
เด็ดแม่ จังใดบักดับมันกระโหลกเจ้าตัวแม่เจ้าคือว่าคือแมวแต่ละแม่เอ้ยเออ
เอ้ย มันบอกแม่นแมว
มันเป็นหยัง เออ
หมา
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนเถอะใจเย็นซะก่อน เดี๋ยวให้คอยคิดเบื้องคักๆซะก่อนกันแล้วกัน จังไดบักดำมันเกิดลูกเฮาตัวมันสิกี่ลายกี่เลก็ได้
เออ แต่ละพอ
เอ้า พวกเจ้า มีเวียกมีงานหยังก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดไปลูกไปเดี๋ยวทางนี้พอเคลียร์เองนะ
ว่าจะขาดเสด็จพอ
ใจเย็นๆก็นอนถามมา
และศิลปินน้อหลายโลเนอ มาลองทองสาวน้อยลำเพื่อนจอตัวเด่นอา
บักดำกับลูก มาพักก็ไม่แฟนฟังได้สนุกนอทั่วหน้าทั้งลุงปลาดอกยาลา ละหลายจังหวัดหลายหมู่บ้านประสาคอดอกนังกา สารพันแนวเสีย ลองส่งแฟนกับคอยลืม
บอกให้ลืมแรงใจเจ้ากระเท้า เด้อน้องพี่มาสัมพันธ์ไว้ที่ เรื่องแก่นสุข พี่น้องให้เฮา นี่ ผู้สู่คนโอ้ยเด้ นอ โอ้
เข้าท่า
ไปแยกย้ายกันไปลูกไป
ก็เปลืองหมอลำดีว่ะ คนละท่อนละท่อนละท่อน
อารมณ์อ่อนเดี๋ยวหย่อนแก้วแขนเบิ้ง